ขวัญเอ๋ยเจ้าขวัญข้าวเรียงเม็ดพราวอัญมณี ในท้องทุ่งเขียวขจีลู่ลมเล่น เอ็นไปมา สองมือที่เกี่ยวรวง เจ้าดวงดอกข้าวชาวนา เอาแผ่นหลังสู้ฟ้า ต้องก้มหน้าสู้ดิน คือของขวัญของแผ่นดิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นรวงข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เลี้ยงพวกเราจนเติบโต ขวัญเอ๋ยเจ้าขวัญข้าว ชาวนามีบุญคุณ กินข้าวท้องอิ่มอุ่น ขอบคุณพี่น้องชาวนา ของขวัญของแผ่นดิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นรวงข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เลี้ยงพวกเราจนเติบโต ขวัญเอ๋ยเจ้าขวัญข้าว ชาวนามีบุญคุณ กินข้าวท้องอิ่มอุ่น ขอบคุณพี่น้องชาวนาาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ท้องถิ่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรดีๆที่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะก่อนอื่นขอสวัสดีพี่หมูก่อน
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องปูนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องปูจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำผลิตภัณฑ์ของเซตที่3
ครับ
ยางพารา
ยางพาราโหพืชเศรษฐกิจหลักเลยอันนี้
ค่ะ ก็จะมีแพลตินัม
ค่ะ
สูตร3สูตร5และสูตร7นะคะ
อืม
ก็คือยางพาราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะใช้เลยก็คือเป็นช่วงของ ยางใหญ่ ยางมีปัญหาคือถ้ายางไม่มีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่เลือกใช้ของอื่นคือเกษตรกรเนี่ยเขาจะมีของเขาอยู่แล้วบางสวนเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเลยจะใส่แต่ปุ๋ยเม็ด
ค่ะ อืม อืม
จะใช้แต่ปุ๋ยเม็ดบำรุงรากอย่างเดียวคือเร่งอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ
นะคะแต่ในขณะที่เร่งไปเนี่ยท่อน้ำเลี้ยงเกิดอาการตัน
อ๋อ
นะคะเกิดอาการอาหารไม่พอหรือเกิดอาการดินมีปัญหาและดูดเชื้อโรคเชื้อราขึ้นไปเนี่ยทำให้เกิดแผล
ค่ะ
เกิดอาการยางตายนึ่งยางหน้าตาย
อืม
โรคราดำเส้นดำพวกนี้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตร5ของเราเนี่ยจำเป็นมากนะคะแล้ววิธีการใช้เนี่ยประหยัดที่สุด
อืม อืม ค่ะ
1ชิ้นนี้นะคะ1ชิ้นนี้นะคะ
หนึ่งขวดหนึ่งกระป๋องของเรา
1 ขวดนี้นะคะ500ซีซีเนี่ยสามารถป้ายหน้ายางได้ถึง 1,000 ต้น
1,000 ต้น
1,000 ต้นค่ะ บอกได้เลยว่าประหยัดจริงๆสูตร3นะคะตัวแรกเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงนะคะการกำจัด
อืม
เชื้อโรคเชื้อราต่างๆในท่อน้ำเลี้ยงคือเรียกง่ายๆว่าเป็นยารักษาพืช
อืม อ๋อ
แต่มาในรูปแบบของปุ๋ยน้ำนี่เองค่ะไม่ว่าจะเป็นการรักษาการป้องกันการกำจัดนี่สูตร3ของเรานี่ช่วยได้หมดเลย
ปุ๋ยน้ำ อืมเดี๋ยวพี่ขอถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะว่าปุ๋ยน้ำเนี่ยมันดีกว่าปุ๋ยเม็ดยังไง
ปุ๋ยน้ำดีกว่าปุ๋ยเม็ดยังไง
หมายเม็ดนี่หมายถึงเม็ดที่เป็นเคมีที่เขาใช้กันนะคะ
ค่ะ คือคำว่าปุ๋ย คำว่าปุ๋ยเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนึกถึงปุ๋ยเคมีก่อน
ใช
นะคะและการที่เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะบอกให้เขาเลิกมาใช้ปุ๋ยน้ำเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเรา
่ อืม
และเขาจะไม่นับถือเราเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะซึ่งถ้าเป็นนักวิชาการทั่วไปเนี่ยเขาจะบอกได้เลยว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยจะมีประโยชน์กับพืชในทางดินและทางราก
อืม อื
นะคะแต่ปุ๋ยน้ำเนี่ยไปช่วยยังไงปุ๋ยน้ำเนี่ยจำเป็นมากกับพืชในทางใบ
ม อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทางรากทางดินเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีได้ปกตินะคะแต่ปุ๋ยน้ำเนี่ยเราไปช่วยเขาเสริมในเรื่องของการออกดอกออกผลฉีดพ่นทางใบและที่สำคัญคือในเมื่อประสิทธิภาพเนี่ยเห็นผลดีแล้วเราก็จะประหยัดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้อีกสูตร5นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยางพาราเป็นหลัก
ค่ะ อืม อ๋อก็ยังเป็นพืชใบอยู่เนาะ
ใช่ค่ะแต่สูตร5เนี่ยจะเป็นเรื่องของการรักษา
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็น ยางหน้าตายยางตายนึ่งพวกนี้นะคะน้ำยางไม่ออกน้ำยางออกมาแล้วใสไม่ข้น
ค่ะ
พวกนี้นะคะออกมาแล้วน้ำยางออกมากลิ่นเหม็นพวกนี้นะคะหรือไม่ว่าจะเป็นโรคราดำรากเน่าโคนเน่าพวกนี้นะคะสูตร5ของเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้เลยตัวนี้เป็นตัวแก้โดยเฉพาะเลย
อืม อืม
นะคะใช้แล้วเนี่ยรับประกันค่ะยางหน้าตายยางตายนึ่งพวกนี้แผลจะหายเร็วน้ำยางที่ใสๆก็ออกมาข้นเลยค่ะ
อืม
แล้วก็พวกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินต่างๆเพราะยางพาราเนี่ยจะมีปัญหามากในเรื่องของรากนะคะเพราะว่ายางพาราเนี่ยเขาจะใช้รากหาอาหารเพื่อที่จะผลิตออกมาเป็นน้ำยางในท่อน้ำเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดินมีปัญหาหรือรากมีปัญหาเนี่ยของเราสูตร5ช่วยได้สูตร7ของเรานี่จะต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พิเศษสุดๆพิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อในการที่จะไปขยายเซลล์พืช
อืม อื
นะคะขยายยังไงขยายทั้งทางกว้างและทางลึกขยายเพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยไปเก็บไว้ทั้งทางรากลำต้นใบดอกผลนะคะเวลาที่ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยพืชเนี่ยสามารถนำอาหารเข้าไปเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนเราสเปรย์หน้าเราอะ
ม อืม อืม
พอสเปรย์ปุ๊บสดชื่นเลยเหมือนกันค่ะเราเอาไปฉีดพ่นกับพืชของเราฉีดพ่นปุ๊บพืชสดชื่นรับอาหารตั้งแต่ใบยันรากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้น เห็นผลเร็วเห็นผลไวเขียวเร็วโตเร็วเก็บเกี่ยวได้ไวอย่างนี้เลยสูตร9ของเรานะคะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น
อืม
สังกะสีพืช
อืม
สังกะสีพืชยังไงเพราะว่าในพืชทุกชนิดเนี่ยมันจะต้องมีการ เขาเรียกว่า ขาดธาตุสังกะสีเมื่อสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างร้อนจัดหนาวจัด หรือว่าเกิด เขาเรียกว่าฟ้าฝนแปรปรวนอะไรพวกเนี้ย
อืม
พืชเนี่ยมันจะมีการกลัว
ค่ะ
อืม
คือพูดภาษาบ้านๆเลยแบบมันเหมือนมันกลัวมัน
ช็อก
ใบมันช็อกอะไร
อ๋
อ่า
พวกเนี้ย
อ
แต่ว่าสูตร9ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าไปเพิ่มพลังงานเพิ่มธาตุสังกะสีให้กับพืชช่วยยังไงช่วยปรับสภาวะของพืชเนี่ยให้เป็นกลาง
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้อนจัดหนาวจัดก็คือทำให้พืชไม่รู้ร้อนรู้หนาว
อืม อ๋
อ่า
ถึงช่วงเวลามาก็สามารถออกดอกออกผลได้ปกติ
อ ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างข้าว
เออเออใช่
ประเทศไทยของเราจะมีอยู่ช่วงสัก2 ปีที่แล้ว เดือดร้อนมากในช่วงที่หนาวจัด
อืม
เกิดอาการข้าวขออภัยนะคะเป็นโรคจู
อ
อืม
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าข้าวเป็นโรคจูเป็นยังไง
ืม
อืม
คือการออกไม่สุดรวงไม่พ้นใบธง
อืม
นั่นหมายความว่าพอมันออกมาปุ๊บเนี่ยเกสรข้าวหรือรวงข้าวเนี่ยพอโดนอากาศปุ๊บเนี่ย
อืม
มันหด
อ
มันจะไม่ออกอีกืเลยทำให้เกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนไม่ได้ข้าวเลย
ม
อืม
ก็คือว่าสูตร9ของเราเนี่ยจะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยออกสุด รวงสุดใบ
รวง
อืม
ธงออก
อืม
ใช่
มาแบบเม็ดเต่งเม็ดเต็มดีเลย
อืมตัวสุดท้ายเรียกว่าเป็น
นะ
พระเอกเลยดีกว่าพี่หมูเพราะว่าตัว
ค่ะ
ครับ
นี้รู้สึกว่า จะช่วยทั้งเรื่องพืชแล้วก็เรื่องดินเรื่องสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างมากเลยก็คือตัวแพลตินัม
ครับ
แพลตินัมของเราเนี่ยนะคะเป็นชนิดผง
ค่ะ
นะคะก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นพระเอกที่เสริมฤทธิ์ให้กับทุกสูตรของเราที่มีนะคะเพราะว่าช่วยเรื่องอะไรจะแตกต่างสูตรผงจะแตกต่างจากสูตรน้ำยังไง
อ๋อ ค่ะ
สูตรน้ำของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชีวภาพสังเคราะห์
อืม
อ่ะ
นะคะเป็นสังเคราะห์ที่สามารถที่จะมิกหัว อาหารเสริมอะไรก็ได้เข้าไปเพื่อทำให้ออกมาเนี่ยประสิทธิภาพ
อืม
เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในแพลตินัมของเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของผงที่สกัดออกมาเป็นรูปแบบผงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ใช้ร่วมกันเนี่ยประสิทธิภาพก็จะเสริมขึ้นมาอีกเป็น2เท่า3เท่าแล้วแต่เราไปฉีดกับพืชอะไรนะคะ
อืม
อืม
แต่ประสิทธิภาพของแพลตินัมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบรากดินต้นใบเห็นชัดเจนนะคะ ถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยหนึ่งเลยความเขียว ต้นแข็งใบเขียวดอกดกนี่คือชัดเจนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นงคามครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมหมูฮะมา
ค่ะ
วันนี้ก็มาถามพี่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมก็ใช้พูดง่ายๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
อาหารเสริมของพืช
ค่ะ
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับพี่ความเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้นะคะก็คือแต่ก่อนที่เราเริ่มทำยางอะค่ะ
อ่า
ก็ ปริมาณน้ำยางเราจะไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
พอดีมารู้จักกับสินค้าตัวนี้
ครับ
คือผลิตภัณฑ์นาโน
ครับ
เราก็เลยทดลองใช้ดูแรกๆเราก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีหรอกแต่ว่าพอเราทดลองใช้เราก็รู้สึกว่าน้ำยางเรามันเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
น้ำยางเรามันเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เรา เปิดกรีดแรกๆเราจะได้อยู่ที่ปริมาณประมาณ200กว่าโลนะคะ
อืม
แต่พอเราใช้ ผลิตภัณฑ์นาโน น้ำยางตอนนี้เราจะได้400กว่าโลอ่ะ
อืมแล้ว
400กว่าโล
ต้นยางอะไรหรือมันโทรมบ้างไหมฮะถ้าเปรียบเทียบกับที่เขาใช้กันอยู่ใช้ยาเร่ง
ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะคะสังเกตได้จากใบเราอ่ะ
อืม
จะมีสีเขียวเข้ม
ครับ
ค่ะแล้วปริมาณน้ำยางในถ้วยเราก็
ครับ
เหมือนว่าความเข้มข้นของน้ำยางเรามันก็จะ
ครับ
ดีกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนคือมันจะความเข้มข้นมันไม่ค่อยเท่าไหร่เวลาเรา
พูดง่ายคือโปรตีนในเนื้อยางนี่สูง
จ้ะ
ถูกไหมฮะ
เหมือนว่าแต่ก่อนอ่ะเราใช้น้ำกรดเราจะกวนแล้วมันจะไม่ค่อย
พี่เวลาไปขายหนักๆนี่เขาไม่สงสัยว่าข้างใน
เหนียวอ่ะ
<laughs> พี่ใส่ก้อนหินว่า
เขาไม่สงสัยหรอกค่ะ
เออ มันต้องผ่าดูไหมครับ
ไม่ค่ะเขาไม่ได้ผ่าขนาดนั้นอ่ะ
ถึงแม้ราคายางมันจะถูกก็ปริมาณเราเป็นไง
ก็เพิ่มขึ้นนะคะมันก็
พอแปะเอียด
ตอนนี้ก็พออยู่ได้อะค่ะ
3 โลร้อย <laughs>
<laughs> มันก็พออยู่ได้ค่ะ
ครับก็ อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ก็คืออยากให้ ชาวสวนยางเราทดลองใช้ดูอะค่ะเพราะว่าแต่ก่อนดิฉันก็ไม่ได้หลงเชื่อใครง่ายๆอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้พอมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
ครับ
ก็คือเราทดลองใช้เองไงทำเองเราถึงได้รู้ว่า
อืม
ดีไม่ดียังไงอ่ะ
ครับนี่นะพี่น้องที่เคารพครับ
คือ เราอยากแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรใช้ด้วยอะค่ะ
เนื้อแน่นจริงๆฮะ เนื้อแน่นน้ำยางเต็มถ้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกอย่างสินค้าก็ นาโนเนี่ยมันก็ดีกันทุกอย่างนะฮะทุกยี่ห้อทุกอันแต่ของเราผมอยากจะเชิญชวนพี่น้อง
ค่ะ
มวลชนทั้งหลายช่วยกันมาสนับสนุนสินค้าของพวกเรานะครับ ดูอย่างใน
ค่ะ
รถนะพี่วันนี้เต็มคันรถไหม
ก็เต็มค่ะ
นะ
เพราะว่า สินค้าตัวนี้เราทดลองใช้
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันดีแต่ก่อนอ่ะ แถวบ้านเราจะเป็นการใช้ที่ว่าเป็นยาเร่งน้ำยางให้น้ำยางออกเยอะ
อ๋อ
ทีนี้ต้นมันจะโทรม
ครับ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นคือเราอยากกินไปนานๆอ่ะยางเราอ่ะแล้วก็คือ
อืม
พอมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยของซุปเปอร์วัน F1 Nano เราก็ทดลองใช้ดูก็รู้สึกว่าพอใจกับสินค้าตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นชีวภาพด้วยใช้แล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราด้วยอะค่ะ
อืม ครับ โอเค อืม แต่ดีเพราะว่าคือยางเนี่ยโดยหลักถ้าที่ผมเห็นนะพี่นะ
ค่ะ
ที่ผมเคยเป็นบอร์ดองค์การยางมาก่อนนะเพราะว่า ถ้ายางเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนะถ้าแต่งงานเนี่ยคนอายุสัก20ใช่ไหม
<laughs> แต่นี่เพิ่งได้16แล้ววะ
16 15ทำบัตรประชาชนเลยนะแต่ว่าอย่างน้อยๆสุดก็มันก็มีอาหารเสริม
15 ยังไม่เท่าไหร่อะ
ใช่ไหมถ้ามีอาหารเสริมก็
ค่ะ ค่ะ
เอาละอยู่ในวัยที่
ก็ไปได้ใช่ไหม
บำรุงพันธุ์ได้ไปได้
ไปได้
เด็กเด็กที่ออกมาก็ไม่แกล้แกลน
ค่ะ ค่ะ
นะตอนก็อนาคตต้นยางมันก็จะ มีราคาใช่ไหมในอายุ
จ้ะเราบำรุงมันได้ใช่ไหมต้นสวย
ทัก 25 ปี20ปี25ปีเนี่ย
ค่ะ
ยางมันก็จะไปเป็นไม้ยางเขาเรียกว่าพาราวูดเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะทำไปเอาไปใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆได้เยอะ
ค่ะ
แต่ก็ขอให้พี่โชคดี
ค่ะเรามาพอให้เขาออกไปเราก็มาทำเองมาดูแลเอง
ไอ้นี่คือพูดง่ายๆยางเนี่ยมันยังเป็นแค่สมมติว่าเป็นคนนะ
มันยังเล็ก <laughs> เข้าใจ
เพิ่งทำบัตรประชาชนแล้วได้ผัวแล้ว
<laughs> มันก็มันปลูกปี50น่ะเดือนพฤษภาน่ะเราปลูกกันน่ะ
เออ คืออย่างน้อยๆให้ได้สักยางสักอายุสัก20
คิดดูอ่ะ
ปี ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรี
จันทบุรี
เยี่ยม
เยี่ยมค่ะ
ขวัญเอ๋ยเจ้าขวัญข้าวเรียงเม็ดพราวอัญมณี ในท้องทุ่งเขียวขจี ลู่ลมเล่น เอ็นไปมา สองมือที่เกี่ยวรวง เจ้าดวงดอกข้าวชาวนา เอาแผ่นหลังสู่ฟ้า ต้องก้มหน้าสู้ดิน คือของขวัญของแผ่นดิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นรวงข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เลี้ยงพวกเราจนเติบโต ขวัญเอ๋ยเจ้าขวัญข้าว ชาวนามีบุญคุณ กินข้าวท้องอิ่มอุ่น ขอบคุณพี่น้องชาวน คือของขวัญของแผ่นดิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นรวงข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เลี้ยงพวกเราจนเติบโต ขวัญเอ๋ยเจ้าฝันข้าว ชาวนามีบุญคุณ กินข้าวท้องอิ่มอุ่น ขอบคุณพี่น้องชาวนา